พริกแกงสำหรับเฮ็ดลาบนะคะ สิมีหยังในครกมาเบิ่งค่ะ กระเทียมกีบหนึ่งนะคะ พริกนี่แล้วแต่เฮามักนะคะ พริกแห้ง แล้วก็ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ แล้วก็ข่าแก่นะคะ ฝอยๆเฮานะคะ แล้วก็ตะไคร้หั่นนะคะ หั่นฝอยคือกัน เฮาก็มาตำผสมกันนะคะ เดี๋ยวขอเวลาตำแป๊บนะคะ นะคะ ตอนนี้เฮาก็มาถึงเวลาผัด แล้วก็เอาอันหมูที่เฮา เอ่อ สับเป็นก้อนลูกเต๋าไว้นะคะ มาผัดร่วมกันนะคะ แทนแทนแทนนี่แหละค่ะ เอาลงเลยนะคะ เมนูมื้อนี้ก็คือว่า ลาบอีสานอะแดปเหนือนะคะ นี่แหละค่ะ เครื่องในนะคะ ที่หมุยหั่นไว้แล้วแล้วก็หนังนะคะ น้ำสต๊อกของเขานะคะ เอาเป็น I love you แล้วบาดนี้เจ้าเอ๋ย ยายเขาปิดหม้อนะคะ เอาลงล้วนนะคะทีนี้ เครื่องเทศเขาสิหนากว่าเก่านะคะ สิหอม หอมอีหลีค่ะ ในเวลาเดียวกันเฮากับปรุงรสไปเลยนะคะ คือสิมีเกลือหน่อยนึงเนาะ เกลือ น้ำปลานะคะ ลงไปค่ะ อย่าฟ้าวนักน้ำปลานะคะ เพราะว่าเฮาบ่ทันได้ชิมเบิ่งเลยว่าเฮาเกลือลงหน่อยลงหลายนะคะ แล้วก็ผงชูรสเนาะค่ะ และผงนัวเฮานั่นเองนะคะ ลงไปเลย มักหน่อยใส่หน่อย มักหลายใส่หลายนะคะ บ่ว่ากันค่ะ นี่แหละค่ะ กลิ่นเขาสิคือออมเลยนะคะ แต่ว่าสิ หอมแห้งอีหลีค่ะ หอมแห้งอีหลี เดี๋ยวมวยสิไปคนลาบให้เบิ่งเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ ก็สิเป็นสีนี้นะคะ ที่เห็นหม้อเป็นเคิร์ฟเป็นเคิร์ฟไปนี่บ่แม่นหยังเด้อค่ะ มุ้ยต้มหนังหมู แล้วมุ้ยบ่บ่ได้ล้างหม้อนะคะ ความแซ่บสิอยู่นั่นเนาะ ซิมเบิ่งก่อนค่ะ กินผู้เดียวนะคะ พอดีแล้วค่ะ ผู้ใดต้องการความกลมกล่อมมากกว่านี้ให้ใส่น้ำตาลลงไปได้เนาะจักน้อยหนึ่งนะคะ แต่สำหรับมุ้ยพอแล้วนะคะ และในเวลาเดียวกันมุ้ยก็สิหุงมุ้ยก็หุงข้าวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวก็อยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือหุงข้าวพอเสร็จน้ำนะคะ สวยเลยล่ะค่ะ สุกแล้ว เอาละค่ะ ไปพ้อตอนส่งลาบเลยนะคะ ข้าวคั่วนะคะ ใกล้สิเบิดแล้วนะคะ ตำ กะว่ากินประมาณเดือนหนึ่งก็ตำใหม่ละค่ะ สองช้อนครึ่งนะคะ ใส่ซ้ำนี่นะคะ ส่งไปเลย เอาลงผสมเพิ่นแล้วนะคะนั่งหนังหมูทั้งตับหมูนะคะ ยังแต่ตับข่อยว่าท่านได้ลงน้ำนะ <laughs> มาค่ะ นี่หอมแดงที่เฮาซอยไว้เมื่อกี้นะคะ อันพริกพริกซอยนี่ข่อยเสียไว้อีกต่างหากไว้เจ้าของกินนะบ่แม่นอ่าเดี๋ยวถ้ามีคนมาแจมนำเดี๋ยวเผ็ดนะคะ เดี๋ยวนางให้อีกล่ะค่ะ เนาะ สะระแหน่ใส่ไปนิดนึงก่อนนะคะ นี่นะคะ ส้มไปเลยนะคะ กินง่ายๆค่ะ รสชาติพอดีแหละนะคะบ่ต้องได้ใส่หยังแล้ว เห็นบ่คะน้ำที่คลุกคลิกน้ำที่ลวงโขกวงกีน เจอกับข้าวคั่วไปเรียบร้อยเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ลาบอีสานอะแดปเหนือนะคะ เป็นจังไดคะพี่น้อง สีสันโอเคบ่ค่ะ มาเบิ่งไกลๆนะคะ เฮ็ดลาบว่ามันสิเข้างานบวชนะคะ <laughs> เนาะค่ะ เอาบาทนี่ เฮาก็มาตักใส่จานตัวค่ะ เดี๋ยวก็สิได้กินข้าวกันตัวค่ะ อันนี้ก็ยุ้มโรยหน้านะคะ สะระแหน่เฮาก็วาง แซ่บๆนำกันล่ะค่ะ นี่คือสะระแหน่ยอดอีกต่างหากนะคะ ไว้เป็นผักแนมนะคะ ต้นหอมเฮาเด็ดใบออกนะคะ เอาไว้จะกินกับเนาะ นี่แหละค่ะ คืออาหารเฮาเรียบร้อยแล้วนะคะ เอา กินได้เลยบาทนี้ค่ะ นะคะ โอเคนะคะ ไปกินข้าวละค่ะ มาค่ะ กินลาบนำกันนะคะ